นี่สั่งส้มตำเลยดีกว่า แม่ค้าส้มตำมุดดินหนึ่งจาน อ่าแล้วไก่ย่างมาหนึ่งที่เออรับรองแซ่บอีหลี บ่ผิดหวัง
ไอ้ส้มตำมุดดินเป็นยังไงวะ
เอากับมุดในน้ำกับตำตำตำ
มาแล้วจ้า
เออมาแล้วนะอ่าเออลงไปโอ้เป็นแซ่บมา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 โอ้โห อ้าวเฮ้ยเอกโอ
ทำอย่างก็อยู่โอ้โห
้
วาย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 ไก่
โอ้ไอ้บ้า ไม่เคยเห็นไก่ยังไง
อืมรู้เวลาดีจริงนะกินฟรีเชนมึงมา จำเลยเนี่ย
มาปุ๊บมาปั๊บเลยเอ้ยขอกินก่อนนะเพื่อนนะโอ้โหของชอบ
เอาเอาเอา
อืม
เอาเอาเอา
อืม อร่อยวะเฮ้ยอร่อยอร่อยเอาป่ะเอาป่ะอร่อยป่ะ
เอา อืม เฮ้ย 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 เฮ้ยเป็นไรเอาเฮ้ยเอกไอเอก เฮ้ย
เฮ้ย
ไก่เป็นพิษเฮ้ยไอเอกโอ้
ไก่เป็น
จับฉันทำไม
ก็ไก่มันเป็นพิษ
เออ
ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ
เอามึงไปจับเขาทำไม
อืมก็ไก่เป็นพิษ
ก็ไก่มันเป็นพิษ
กูเป็นเกา
มึงเป็นไก่
มึงเป็นเก้า
เออ
โรคเกาต์เป็นโรคที่ทรมาน แค่ลมพัดก็เจ็บแล้ว นั่งก็โอย นอนก็โอย โอย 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 เจ็บ
เอาไปกิน
เมกาพัด
เม
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
ของดี
เออ